นเจน้าอวนบอเลนไทยน้้วาป๊อกของนอของขวัญวอลเลนไทยนกครู้เนาะ ít chỉ nên mà bỏ tiền thì đắt chi cho hầu nó vì cô là cũng chỉ bỏ tiền thì đắt chi cho nó có ít dòng dùng gì nó cho nó cho chỉ anh bằng thay nó xong rồi <laughs> nó giờ tàu nhiều chế rong nhưng cơ đây thì chế rong cơ này là chỉ kia là mình phải นื้อชิม้ยกำลังตีอร่อยหนุนนี่นะนื้อแก่ก็รสเต้าหู้เจรสจัดชูชียาวิหาเอ้กนุันเด็ดด้วยไงเนื้อมาคือที่เราเด็ดด้ยเส้นงไปนั่นแหะเนื้อจานนึงก็คืออ่ะมึงอยู่ว่าเรานื้มาคือเนื้อเจี๊ยบขี้เนื้อจีหลอกกาหลอนะจี๊ยบขี้ไของเนื้อจี๊ดหลอกกาหล่อ 怎么搞？你弄啊被窝开了。嗯 ยังนี่น้องตุ้ลูนตัวรูกเจเลยยนตัวยจิงเกอเลยยงนตั้ลงก้อนเจ้าเลยยังนเนียนส้อยังน่ซ้อกันลูกววน่ะนี่จู่ลงตัวจริงอันต่นนี้ใชเตนะกจูจูจีไตในตัวเนี้ยเจกับจังตัวนีสายอะก็นี่ตต่เีในตัวเนี้ยเจ้าตัน่ะแต่จีในตัวหนุนนก่อนเนียเคลียร์นี่เท่าเจ วัจิตใ้ก็อจะจังงนี่อ้เนี่ม่ผมสอนเด็กเนี่กงนะรู้ก็้กเก๋ไอ้เด็กไเนี่ยรู้หลังเนชอบเด็ปอปไอ้จอรู้ลินเล่ยนน่ะก็ะจะเก่รู้นอนยังงเด็กปอลิลูปาเทียรู้อของขวัญนมึอีเชน่ะ ก็จะชิไทเนี่ตัวหนึ่งเจ๊อลุงเจมส์พอนี่ใช่ไหนกูเทศจีนนี่น้าเนี่ยเจ๊ชอบซูฮังนึเทียนเจมส์พอน้อก็ฮังได้สิจ๊เคยรูเน่จ๊เคยรูเน่ยล้คนนี้เดาได้นะสิิไทสวยรู้ไใช่นี่ยมันตัวหนึ่งเจ๊นะราคาชิคิกกี้เนี่ยเพิ่ยี่สิบหกส่วนกี้นะราคาเพิ่งยี่สิบสี่พื้นกี้นะยี่สิเนี่ยมาเป้าเดียร์ละจี điền đi xét đồ nó xứ, chân một xét để tu chế, tới đây tên nổ thi tới học lử tu chế tới đây tên nổ trong chân này một xét rồi chế tới đây tên nổ mà, hôi oh, vô chỉ có hai lâu, ô chúng mày như nhau để đắt chua nè xe, để tu nệ chế tới đây nổ mà non nhon lên non xứ đã xin nử,

ใช่ใช่อาชีพเนอะใช่ใช่อย่าทำไมอะโคตรเนี่ยใช่ใช่ก็ไม่อยู่อาชีพโรงพยาบใครก็พอเนอะอ๋อแต่โคอ๋อกับโคเตอร์ช้าอ๋อุงก็เตียนอะใช่โคน่าซื้อไปแสนกีจเนอะจุดด่เนอะนี่อยู่คนนี้จจีบจูจะกินเนอที่นี่นะ สักคนโหหันจมัวเนอสั้นชัดไทยหลออ่อเซนเนอก็มันใช่แล้วก่อนนใคะนั่น้องนใช้ชอันนเรื่องนี่ก็มัเร่น่โซลังตูยันี่จะป้อนเนี่ยจีนุ่นเนี่นี่ป่อยุูเรื่องมอวิน่าเนี่ยโปตุเซียใจเยออ จะิตูมิจก็จติสดงยาเีนี้ยัจะม่มีนเลนีุ่ปันเนี่ยตอตนนี่นัละนี่อวจกรดนีุปันเนี่ยกันนีุ่ปันเนี่ยฮะจะกันจงอนี่ฮะนี่จะยัด่วงสุดตู่ยันนี่จิตอ้วนนตุจีล้ยันี่จิตอตวนนี่เน็ป่อนนเจมนี่จงวงเละยันี่ตอนนี่นี่สยันยันจง่วงละยันีตอ้นนี่โดนนี่เตายเนนเจนียยันงวนะ vì tiền <laughs> nhân này quá rầm vì nó là này là tôi sẽ khó nên tôi bắt nhiều chữ trong này họ tơ cưng cô na nhà tôi bắt nhiều mặt trước đấy họ cưng <laughs> cô nó tôi <laughs> bắt là khóc khóc nửa trâu na chỉ xếp của họ nè này tôi bắt nhiều chỉ tao luôn này đi nó là chỉ này ở còn

cái <laughs> nè mò đồ tụt tít ta chạy nè các bạn số kinh nghiệm lắm nó xuyên đông đầy cưng cầu nè Tụi bọn này nó là mì lo cho chăng xí nè lúc bọn này nó câu cái kia nè chỉ đó đi nè này tuần thái lúc không khỏe mà nên thái lúc bọn này chỉ đó đi nè lúc bọn này rung câu là cũng rung câu, xé rong là cũng xé rồng chạy giặc cày xí nè cái quan trọng rồi

nè bỏ cô ra một vị nào là sao tu sửa thì à mà đi sau nè chỉ tôi đôi nè tu tí phải nhầm nhầm qua trả lời xong nè cho nên là sai số lượng nó sư số lượng số tu chỉ kiếm nó cá nhân dùng xí xí lú trốn hoàn liền thay toàn tê là chứ à biết tê cái xí lú là nhau nó xuống xếp thân cổ xuống sụt tùa hiện nay chị tóc lún nè nó chè chào nó nếu rong bọt tí giờ sẽ sắp lời nó bố mà lên thái nó rong sẽ sắp lời <laughs> xí năng nó quán năng lâu nó chỉ tóc mọi mấy rong nó xứ nó sẽ sắp lời <laughs> Si Bob dia nak tanya Aci na. Yang ni cuma satu tu cik tau na je. Bas tante na. Tu tu rone si ha tu na satu.

Bây giờ cho ăn thua chứ đã chi Thua nha, cô cũng thua đã chi ô, cô chị ta Thật ra như dùng nó sửa đèn đó của thua này Sẽ thấy hãy giả chi Cô thua này.